เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับเกม Call of Duty นะฮะ part ที่จบแล้วนะฮะ <laughs> พอดีอัดมาผมอัดคลิปเดียวยาวเลยนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่า เสียงเกมมันหายทั้งเกมเลยนะฮะ มีแต่เสียงพูดของผมนะกับภาพที่ยังอยู่ ก็เหลือเพียงเท่านี้นะฮะ ให้ดูตอนจบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตอนภาคต่อเลยนะฮะ Modern Warfare ภาคที่สองนะครับ โอเคครับ รับชมคลิปกันได้เลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ
โอเค กูขึ้นอยู่บนรถอีกแล้ว กูโคตรเกลียดเลย โอ้ยมอบมอบ โอ้โห ตัวเดียวแม่งยิงยากชิบหาย รุ่นเฮี้ยๆ โอ้โห กระสุน ยิง กูยิงอยู่นี่ไง ไม่เห็นเหรอ โอ้โห โคตรมันอลังการล้านแปด โอ้โห มันเกินไปแล้ว เครื่องบินใครวะน่ะ ของเราเปล่า โอ้โห โอ้โห ใจเย็นนะใจเย็น โอ้ย เจ็บ เออ แป๊บนึงดิ กูหาจังหวะยิงไม่เจอ อ้าวชิบหายแล้วไง อาร์ พี จี หมด เพื่อน เพี้ยนเพี้ยน อาร์ พี จี หมด <laughs> อ้าว ไหนวะ อาร์ พี จี หมดอ่ะเพื่อนเพื่อน กูก็พยายามยิงแล้ว เฮ้ย เออ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ลน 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 เข้ามาทางนี้ เข้ามาทางนี้ อ่า อาร์ พี จี ลอยได้ อาร์ พี จี ลอยได้ มาทางนี้ ทางนี้ แคบ แคบ รอด้วย โอ้โหนั่นใครอ่ะ อุ้ย อุ้ย ยิงอัดนะ อัดหน้า โอ้โห โดนอีกแล้ว มาดิ มา เออ ไม่ตายวะ เออ ระเบิด ระเบิด ไอ้เหี้ย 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 อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มันบ่นเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ บอกว่าอย่าขึ้นไปเหรอ อ๋อ เอ๊ะ อ่าระเบิด ระเบิด อุ้ย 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 เกือบไป อืม โอ้โห อุ้ย ต้องขึ้นแล้วแหละ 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 โอ้ย อ้วอ่า อ่ะ กูโดนยิงตรงนู้นทำไมกูมาล้มตรงนี้ กูโดนยิงตรงนู้นเมื่อกี้เลย ทำไมกูมาล้มข้างซ้าย ไม่ต้องลากกูมาก็ได้ ทิ้งกูไว้กลางทาง เหมือนลอยเวน เอ้ย ชิบหายแล้ว ยิงเพื่อนกูทำไม ครับทำไมภาพมันเบลอชิบหายเลยเนี่ย เออ อย่า ไอ้เหี้ยแขนด้วน ไอ้ด้วน เอื้อ โดนยิง เพื่อนมา เพื่อนมาครับ เกม save เลยทันที ปืนยิงมันดี อย่าปืนยิงมัน เฮ้ย ส่งฮอนกูไป ปัง headshot ปัง headshot ปัง headshot โอ้โห ยิงอัดตูดด้วยมึงยิงฆ่าเพื่อนกู เออคอปเตอร์มาคอปเตอร์เป็นดาวเพื่อนกูปะเนี่ย โอ้ โอ้การช่วยเหลือ จากฟากฟ้า ตายแล้วไง เพื่อนกูปะเนี่ย เฮ้ยมาคารอบมาคารอบ ทีมผมตายหมดเลยค่อยๆลงมามีคนเจ็บอยู่ข้างล่างตรงนี้แก๊บแคบอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ มึงยังมีภาคต่ออีกเยอะ อ้าวยกกูขึ้นไปตอนไหนเนี่ย เอากูใส่เปตอนไหนวะ <laughs> จบฮะโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับผมก็คลิปหน้าก็จะเจอกับ Modern Warfare ภาคที่สองนะฮะแล้วเจอใหม่ครับ part หน้าครับไปแล้วครับ bye